Hello สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับพี่อู๊ดและน้องมะเหมี่ยวนะในเกม คุณยาย Granny นะฮะ New House นะ อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรเหมี่ยว โอเคไป อยากเห็นหน้าตายาย Granny มากเลยนะว่าหน้าตาเป็นอย่างไรเฮ้ยกลัว นะ ยาย Granny อยู่ไหนเอ่ยหน้าตาเป็นอย่างไร อันนี้อะไรอะเปิดยังไงอะ ต้องหากุญแจใช่ไหม อันนี้คือ ป้ายอะไร
เอ้ย Granny พี่อู๊ด
ไหนคนไหน นี่เหรอ Granny
โอ๊ย
ไอ้บ้า
ตายเลย พี่อู๊ดช่วยด้วย
ทุเรศ <laughs> โอเคผจญภัยต่อ โอ้ เราก็นึกว่าหน้าตาจะน่ากลัว อย่างกับเด็กปัญญาอ่อนนะ Granny หน้าตาเงี้ยโอ้โหสุดยอดเลยเองอะ โธ่ ฉันนึกว่าเป็นยายแก่
แย่
ที่ไหนได้ยาย Granny อย่างกับเด็ก โอเค อ้าวแล้วพี่อู๋จะไปทางไหนได้นะเอ้ย
รอหน่อยพี่อู๊ด
เฮ้ยอันนี้มันห้องอะไรเนี่ยเอ้ย มันคือช่องอะไรวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยมีสวิตช์วะสวิตช์เฮ้ยมีสวิตช์เฮ้ยเปิดอะไร มีอะไรเปล่า ไม่มีนะ โอ้โหอันนี้เป็นทางอะไรเนี่ย ทางลัดเลาะโอ้โห โอ้โห เฮ้ยระวัง Granny โอ้โห ขึ้นสวรรค์ไปเลยนะ เฮ้ยหมอบก่อนหมอบก่อน หมอบต่อ โธ่ไอ้บัตเทอร์ โอเค โอ้จบแล้วเหรอ
อะไรเนี่ย
เขาบอกว่า เล่นอีกครั้งไหม เราตายแล้ววะ
แล้วอันนี้มันอะไรเนี่ย
ก็เล่นอีกครั้งสิ
เป็น
ปล่อยมันเล่นอีกครั้งหนึ่ง เข้านะเข้าแล้วนะ โอเคเอาใหม่นะครับเพราะว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกนะยาย Granny เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร
แต่ว่า
ป่า คือเราต้องหาทางออกใช่ไหม มีอะไร
เพราะว่า
ไม่มีอะไร
พี่ว่าไปรอบไป
โอ้ Granny น่ารักมากเลยอะ
น่ารักเหรอตีแหละ
ใช่
อันนี้ออกมา
ออกมาได้เปล่า เราอย่าไปเปิดมันนะ
อะไร
อย่าไปเปิดมันละกัน เปิดไม่ได้เฮ้ย
โอ้โหพี่โอ๊ตเขาวงกต
เขาวงกตนี่ว่า โอ้โห ระวังหลงละกันฮะมันมีตู้ด้วย เจออะไรเอ่ยเอาเก็บไปแล้วเหรอโอเค ไม่เป็นไร ดูก่อนมีอะไรบ้างนะฮะในห้องนี้อะไรเอ่ย โอ้โหน่ากลัวเหลือเกินนะขึ้นไปข้างบนสิ อึ๊บ ว่ายตก อึ๊บ ข้างบนมีอะไร ไม่มีแล้วใครเป็นคนสร้าง ทุเรศมากไม่มีอะไรเลย เสียเวลาเปล่า ปะ เฮ้ยนี่ ปะโถเอ้ยทางตันเดี๋ยวก่อนนะ มันจะต้องมี อะไรสักอย่าง อ้าวเฮ้ย เอ้า Granny ยายแกรนนี่สวัสดีจ้าโอ้ ยายแกรนนี่ <laughs> เผชิญหน้ากับมันก่อน โอเค โอ้โห อันนี้เฮ้ยอันนี้ เป็นตู้เฮ้ยในนั้นจะต้องมีอะไรดีๆแน่เลยฮะ เหรอเอา ก่อนนะขอดูก่อน เอาเฮ้ย
อะไร
สวัสดีสวัสดีโอ้โห ไป ไม่มีอะไรวะ ห้องที่เราเกิดมานะไม่มีอะไรเราก็เอ้ยขวา ลงไปก่อนดีกว่า ต่อไปพิวจะปล่อยยายแกนี่แล้วนะครับ เอ้ยโอ้ยตายเลยเว้ย <laughs> โอ้โห ต้องปล่อยครับไม่งั้นไม่สนุกนะถ้าไม่ปล่อยฮะเอาเฮ้ย เฮ้ย พี่อู๊ดเกิดที่ไหนเนี่ยแล้วก่อนนะ เฮ้ยบนหลังคาเว้ย
โอ้ยพี่
แล้วจะลงไงวะ
ก็ กระโดด
แอดโอ้โหไปเกิดบนหลังคาเนี่ย เอ้ยลงไม่ได้
ก่อน
เอ้ย อ๋อ ตอนนี้
พี่อู๊ดจะปล่อยแกนนี่
เอ้า
อะไรแค่ไหน
โอเค อูเข้าไปไม่ได้แล้วใช่ไหมตอนนี้ ยังไงวะเนี่ย งงแล้วนะตอนนี้ หรือว่าเราตายไปแล้วเราคงเข้าไม่ได้แล้วมั้ง โอ้ยายแกนี่นี่ โอ้งั้น แล้วเมียอยู่ไหน
พี่อู๊ดเราได้ดาวด้วย
คืออะไรวะเนี่ยตอนนี้ ชนะอ่ะงง
ไม่กี้แอบเก็บดาว
เอาเหรอ แค่นี้โอ้โหงงเหลือเกิน งงมากๆเลยสงสัยต้องเอาแค่นี้ก่อนนะเพราะยิ่งเล่นยิ่งงงยายแกนี่ภาษาอะไรนะหน้าตาอย่างกับเด็กนะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนบ๊ายบาย